มา Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
<laughs> เก่งจังเลยอ่ะ ขอกราบกราบได้ไหม
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
<laughs> ไหนเก่งเก่งยังไงตบมือเก่ง